คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ได้ แห่นะครับของขึ้นด้านบนยอด นะครับด้านบนยอดเขาเรียกว่ายอด เขากิเลนนะครับยอดเขากิเลนนะครับ ตอนนี้ก็ได้อัญเชิญมาแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะครับกดแชร์กันให้กำลังใจกันด้วยตามตัวเลขข้างบนด้วยนะครับอ่ะ นี่ครับกำลัง อัญเชิญปู่ไปแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็เอาคองไปด้านบนนะครับ กำลังจะขึ้นนะครับโอ้ปู่มี
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ดอก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณัง
กัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตุติยัมปิพุทธัง
สรณัง
ครับหลักขึ้นบันไดขึ้น สูงมากเลย
กัจฉา
มิตติยัมปิธัมมังสร
ณังกัจฉา
มิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจ
ฉา มิ
อิติปิโสภะคะเว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เวเจียจรณสัมปันโน
กระเด้ง โอ้จะทำ
เมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง
นะครับครับ
หลบหลบ หลบหลบ
ตอนนี้เข้ามาแทนที่แล้วครับ
รัตมังปุถเทโยคันติตโตสพุทโธ ธรรมตุตังมะนัง
อย่าเพิ่งเข้าอย่ารอก่อนจ้ะ อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้ามาพระ ออกก่อนจ้ะออกก่อน
ใบจุ่ม
ติตาโภวิญโย
ให้ตั้งลูกให้ตั้งลูกให้ตั้ง
ไปไปจุ่ม
ไปจุ่ม
ใบจุ่ม
นัตถิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนัง
ตามเดี๋ยวเดินเดี๋ยวค่อยเดินตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปบนพระก่อน
ไปพระก่อน
ตุเมจยมังกลังอัตตมังเกนวันเตหังธรรมังวรังธรรมเมโย
หเลตาโตสาว
ทาวะตสังโฆ ไม่ปฏิปันโน
ครับให้การแห่ฆ้องนะครับคุณผู้ชมแห่ฆ้องที่จะมาไว้บนนี้นะครับสาธุสาธุ
ปริสยุ
เขากิเลนนะครับขุมทรัพย์พญานาคครับ ชื่อเสียงโด่งดังไปไกล
สัพพะ
โอ้
โตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยเตขนายโยอัญชลิ
กรณี
โย
ครับดูด้านนอกนะครับด้านบนสูงมาก ครับเทสามรอบนะครับ
ห้าสิบเมตรนะคะภูเขาที่สูงกว่า
ตานะปะทาทานะอุปปารมัยทานปรมาตปารมัย
ครับคุณผู้ชมนะครับนี่อยู่ด้านบนของยอดเขากิเลนนะครับนี่ยอดยอดเขากิเลนนะครับ สูงนะครับขึ้นมาสูงมากนะครับ สถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยมาที่นี่ด้วยนะครับ ปู่ฤาษีองค์แรกในโลกนะครับ ที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ เป็นอาจารย์ของ อ่าเขาเรียกว่าปู่ฤาษีองค์แรกกันแล้วกันที่เกิดขึ้นในโลกที่นี่นะครับ ที่เกิดขึ้นที่นี่จริง ๆนะครับ ก็เป็นบุญกุศลนะครับ เอฟ ซี ที่ได้ชมได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ
เตียเมเจตยังสัพ
แปสัพพทานเนสุปตาเตตังสาริรกเตียตมหาโพธังพุทธรูปังสักลังสัพเพ
ถวายบังคมแม่กว่าพระบรม
เจดีย์พร้อมยังพระสารีริกเตียนในพระพุทธมหาโพธิพระไตรกุณังได้แต่แต่ลมหลวงรำตงภัยอันตราย
សូមឲ្យจงបានសូមទាំងឡាយសន្ត្រាទៅចិត្តឆ្ងាយ
សូមឲ្យคลายมาเกียมันสมกันพระอาริยเมตไตรไทย
สันសូមបានឃើញ
พอเป็นสมโดยกัน
อย่าลืมหนึ่งเก้าเด้อคุณผู้ชมหนึ่งเก้า
จันตะน
โอ้ใหญ่มากเลยโอ้ยไม่ใช่
นะมาสมาโนรัตนะ
แต่ยังยังปัญญาพิสันจังวิปลัง
รุสัพพังอปาราทังธรรมทเมปันเต มายกตังปัญญาสามินาอนุโมทิตาเพียงสามินากตังปัญญังไมหัง เทียตะเพียงสาธุสาธุอนุโมทิยามิ
กโรสัพเพ
อปาราทังธรรมทเมปันเต อาสเตยรัตเยนกตังกรุสัพพยังอปาราทังปันเต มิปันเตสกมามิปันเตสกมามิปันเตส
ปราจังธรรมเมปันเต ยกตังปัญญาสามินาอนุโมทิตาเปียสามินากตัง
ติตาเป สา มินา กตังปัญญังไมหัง
เย
เทียตเป
ปะเปียสา
สา ธุสาธุอนุโมทิ
สา ธุอนุติ งองกายเวจา
សូមសកសភាប្រយពីទុក្ខាឆ្លងដល់ត្រៃមហាពលគឺនិព្វានគ្រប់ជនគ្រប់ជាកុំឲ្យខ្ញុំឃ្លាពីសិលនិងពីរោបជាយាចាកញ្ញតិកាប្រាំពីសន្តានជីដូនជីតាលោកចាចែកឋានសូមជូន
ผู้ชมนะครับก็ หลังจากได้แห่ฆ้องนะครับสามรอบนะครับขึ้นบนที่นี่แห่สามรอบพระภิกษุสงฆ์ก็เจริญพระพุทธมนต์นะครับ สร้างบารมีนะครับบอกภูมิเจ้าที่บอกเทวดานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่นี่ นะครับ ก็จะได้เสร็จนะฆ้องเอาไปตั้งไว้แล้วลอยแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับที่ยอดเขา กิเลนยอดเขากิเลนนะครับ ศักดิ์สิทธิ์พระใหญ่พระนอนอยู่ที่นี่นะครับ นะครับก็กำลังสวดมนต์อยู่พระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์น่าจะเจ็ดรูปนะครับกำลังสวดข้างด้านบนนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ครับของอันเก่าคือแตกนะครับคุณผู้ชมที่เปลี่ยนก็คือแตกนะครับมีรอยแตกที่เอาไปประสานกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมรอยประสานแตกก็เสียงจะไม่เพราะเนาะถ้าแตกแล้วเสียงไม่เพราะ ก็เลยมาประสานเลยครับพอดีเลยนะครับครบรอบของ อ่าช่องขุมทรัพย์พญานาคได้ เอฟ ซี นะครับสายช่องได้มา ได้มาทำบุญพอดีเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะ สายบุญ ของเราได้นะครับได้เปลี่ยนพอดีเลยนะครับนะของ ของแตกนะครับแตกรอยร้าวใหญ่ด้วยแล้วก็ไปเชื่อมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ นะครับเนาะ รอยแตก อันเก่าท่านอันเก่าเสียงจะไม่เพราะเพราะมีรอยแตกด้วย นะครับเปลี่ยนใหม่ก็จะสวยอย่างนี้นะครับสวยงามมาก ใครมาก็มาลูบนะครับมาที่นี่ก็มาลูบเอา
ยะอนุติสายสัตตา เวริยสุขัยโตคาหอนโตอาเชียปายเชียหอนโตอนิเคียหอนโตติเคียยุกาหอนโตอโรเกียหอนโตสัพปตยเหสมัยเยสาวกาปตาจนิสาวกาหอนโตสัพเพ เปปานิโน
ครับคุณผู้ชมนะครับบรรยากาศ ด้านบนนะครับ อุ้ยสูงมากเลยครับ นะครับมอง สุดฟ้าสุดแผ่นดินเลยนะครับประเทศกัมพูชาเด้ออยู่บนยอดเขากิเลนนะครับ เสร็จแล้วปู่เสร็จแล้วนี่จ้ะ
ศิษย์ลูกหาทุกคนที่ร่วมบุญในการถวายของมายัง อ่าวัดวัดพระบาทองค์ธมพนมกุเลนในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนาทุกประการเทินสาธุมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสา
สาธุสาธุนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับก็ขอให้ทุกคน
ร่ำรวยร่ำรวย ด้วยเลข
ก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะก็สำหรับคลิปนี้น้องอุ้มก็ต้องลา
อ่า อันมัน จะบาดจริงๆเลย คุยได้เลยเด้อตัวเลขตัวเลขหนึ่งศูนย์สาม
เอาภาพนิ่งด้วยก็ได้ ก็เอาภาพวิดีโอ
หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สามโอ้ชัดมาก
ที่มากเลย